หนูจ๊ะพี่ช่วย นี่จ้ะ ฮะ เอ้า เฮ้ย นี่เราโดนเด็กหลอกขายขนมอ่ะเนี่ย โหตัวก็แค่นิดเดียวไม่คิดเลยว่าจะร้ายกาจขนาดนี้ แต่ทำไมเรารู้สึกถูกชะตากับเด็กคนนี้แปลกๆอะ ตามไปดูหน่อยดีกว่า
ก็ไม่มีอะไรนี่นา
ฮัลโหลบิลคุณอยู่ไหนอะ
พี่แม่คะฉันกลับช้าหน่อยนะคะพอดีว่าฉันสะกดรอยตามเด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ค่ะ
อะไรนะบิลผมเข้าใจนะว่าคุณเสียใจเรื่องลูกอะแต่ถ้าคุณทำแบบเนี้ยคนเขาจะหาว่าคุณเพี้ยนนะบิล
ฉันไม่ได้เพี้ยนสักหน่อยแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันตามเด็กคนนั้นไม่ทันอ่ะ โอ๊ย
พ่อคะหนูกลับมาแล้วค่ะ พ่อคะวันนี้หนูขายขนมได้เงินมาตั้งห้าร้อยแน่
เดี๋ยวนะ นี่ทำไมขายของไม่หมด ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าถ้าขายไม่หมดไม่ต้องกลับมาบ้าน
ทำไมผู้ชายคนนั้นหน้าคุ้นๆ เหมือนเราเคยเห็นที่ไหนเลยอะ อ๋อ นึกออกแล้ว เราเคยเจอผู้ชายคนนั้นที่โรงพยาบาล ตอนที่เราคลอดทอฝันนี่ พี่แม่คะ ทำไมวันนี้หน้าลูกเราเปลี่ยนไปอะคะ ไม่มีคิ้วเลยอะ
บิวก็อย่างที่หมอบอกอะเด็กทารกแรกเกิดเนี่ยหน้าเขาเปลี่ยนทุกวัน
หรอคะ
อืม
เออแต่เมื่อเช้าที่ฉันอุ้มลูกอะลูกไม่มีปานแดงแล้วนะคะ
ก็แสดงว่าที่คุณเห็นเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปานอาจจะเป็นรอยยุงกัดก็ได้
เฮ้ยเฮ้ย ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษนะครับ
เดินไม่ระวังรีบไปเถอะจ้ะรถรออยู่
เออค่ะ เฮ้ย ใช่จริงๆด้วยอะ
แต่หนูหิวอะค่ะพ่อ หนูยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยนะคะ
นี่แกกล้าขัดคำสั่งฉันเหรอ ฉันบอกแกแล้วไงทอฝันถ้าแกขายของไม่หมดเนี่ยแกก็ไม่ได้กินข้าว
แต่พ่อคะ
นี่หยุดเดี๋ยวเรียกฉันว่าพ่อนะ ไปเลยนะรีบไปขายของให้หมดเลยนะ ไป
เป็นพ่อภาษาอะไรอะทำอย่างกับเด็กไม่ใช่ลูกใจร้ายจริงๆ
ยังไม่ไปอีกไปสิ
ฉันเหมาหมดเลย
คุณน้า
อะ ไม่ขายเหรอ
แล้วคุณน้าไม่โกรธหนูเหรอคะที่หนูไปหลอกคุณน้า
ตอนแรกอะก็โกรธนะ แต่พอรู้ว่าหนูอะโดนพ่อบังคับให้ทำแบบนั้น จากที่โกรธอะก็กลายเป็นสงสารเลย
นี่คุณตามหนูไปที่บ้านเหรอคะ
ถามจริงนะ ทำไมพ่อหนูอะเขาถึงใจร้ายกับหนูขนาดนั้นอะ
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ตั้งแต่หนูเกิดมา พ่อทำอย่างกับว่าหนูไม่ใช่ลูกของเขาอย่างนั้นแหละค่ะ
เออแล้วแม่หนูล่ะจ๊ะ
แม่หนูเขาจากไปนานแล้วค่ะ
น่าสงสารจังเลยอะว่าแต่หนูชื่ออะไรอะจ๊ะ
หนูชื่อทอฝันค่ะ เออคุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ชื่อหนูทำไมเหมือนกับชื่อลูกสาวของฉันเลยอะ
อย่างนั้นเดี๋ยวหนูขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะเดี๋ยวหนูโดนพ่อด่า
เฮ้ย เดี๋ยวจ้ะ ฉันขอดูอะไรบางอย่างหน่อยได้ไหมลูกเรามีปานแดงด้วยค่ะพี่แม็ก
บิลผมรู้นะว่าคุณเห่อลูกอะแต่ผมว่าคุณพักผ่อนกันดีกว่านะมาเอาลูกมาให้ผม
แต่ฉันอยากให้ลูกนอนกับฉันน่ะ ฉันไม่อยากห่างลูกเลยอะค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยคุณก็ได้กลับบ้านแล้วนะบิลคุณจะได้อยู่กับลูกตลอดเวลาทนอีกวันเดียวนะบิลนะ
ก็ได้ค่ะ
มามาลูกมาผมไปก่อนนะ
ค่ะ
แล้วลูกไป
เออเออคุณน้าเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่จริงอะเป็นไปไม่ได้ หนูคือลูกสาวของฉันเหรอ
น้าพูดอะไรอะคะ
ฉันพูดจริงๆนะ หนูคือลูกสาวของฉันอะ
ไม่จริงอะปล่อยหนูนะปล่อยปล่อย
ทอฝันทอฝันทอฝัน
นี่นั่งเบอร์อะไรของแกวะทำไมไม่รีบออกไปขายของ
พ่อคะ หนูใช่ลูกแท้ๆของพ่อหรือเปล่าคะ
นี่ แกถามบ้าอะไรของแกวะ ไปรีบออกไปขายของได้แล้ว
ไม่ค่ะ จนกว่าพ่อจะตอบหนูว่าหนูใช่ลูกแท้ๆของพ่อหรือเปล่า
เฮ้ย
ไม่ใช่ ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่พ่อของหนู
เฮ้ยนี่จับผมทำไมครับปล่อยสิปล่อย
ฉันเอาเส้นผมของทอฝันไปตรวจดีเอ็นเอแล้ว ปรากฏว่าทอฝันคือลูกสาวของฉัน แกสลับลูกของฉันไปอ่ะไอ้สารเลว
ไม่ไม่จริงใช่ไหมพ่อ พ่อทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ฉัน ฉันขอโทษ ฉันขอโทษฉันไม่ได้อยากสลับลูกตัวเองกับคนอื่นเลย แต่ทำไมมันจำเป็นน่ะ
อยู่นี่ก่อนนะครับลูกพ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อมารับนะ
ลูกสาวคุณเป็นโรคลิ้นหัวใจรั่วค่ะ ต้องใช้เงินจำนวนมากในการรักษา ไม่อย่างนั้นเด็กอาจไม่มีโอกาสรอดนะคะ
ไปอยู่กับคนรวยๆก่อนนะลูก เขาจะได้มีเงินรักษาลูกของพ่อไง ทอฝัน ฉันขอโทษนะ แต่เธอต้องเสียสละเพื่อที่ลูกของฉันจะได้รอดชีวิตอะ
บิว แกมันไอ้ชั่ว แกไม่เห็นแก่ตัว ฉันนี่แหละจะเอาแกเข้าคุกโทษฐานที่แกพรากลูกของฉันไป
เดี๋ยว ก่อนจะเอาผมเข้าคุกอะ ลูกของผมอะ ลูกจริงๆของผมอยู่ที่ไหนอะ พวกคุณดูแลลูกผมดีหรือเปล่าอะ
แกอยากรู้ไหม ว่าสิ่งที่แกทำไปอ่ะมันส่งผลต่อเด็กคนนั้นยังไง
ไม่จริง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  ไม่จริง ลูกฉันอยู่ไหน ลูกฉันยังไม่ตาย ลูกแกจะบ้าอะไรวะ ลูกฉัน ลูก
คนที่ทำ คือแกต่างหาก แกสลับตัวเด็กข้อมูลและประวัติของเด็กก็เลยสลับไปด้วย กว่าพวกเราสองคนจะรู้ว่าเด็กคนนั้นป่วยเป็นอะไรอ่ะ เราก็ช่วยเขาไม่ทันแล้ว
ไป
เดี๋ยวก่อนค่ะ พี่แม่คะ อย่าจับเขาเลยนะคะ ปล่อยเขาไปเถอะ แค่เนี้ยเขาก็เจ็บปวดมากพอแล้วอะค่ะ ฉันว่าเราพาทอฝันลูกของเรากลับบ้านดีกว่านะคะ ทอฝัน กลับบ้านกับพ่อกับแม่นะลูก
เดี๋ยวก่อนค่ะ ทุกอย่างที่คุณทำไป หนูขออโหสิกรรมให้นะคะ หนูลาก่อนนะคะ
ไปเถอะลูก กลับบ้านเราดีกว่า
ใจเย็นๆใจเย็นๆได้ทุกคนใจเย็นใจเย็น
ฉันขอก่อน
เฮ้ยผมก่อน
หือฉันหายปวดหัวแล้ว น้ำล้างเท้าป้านี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเลยอะ
ก็ป้าบอกแล้วว่าป้าได้พรมาให้น้ำล้างเท้าป้าน่ะรักษาได้ทุกโรคเลย สงสารจริงๆ ต่อไปป้าก็คงจะเป็นเหมือนเองนี่แหละนะถูกทอดทิ้งไม่มีคนเหลียวแลต้องนอนข้างถนน เงินร้อยบาทสุดท้ายกับรองเท้าคู่นี้ป้าให้เองนะ เออ
ต่อจากนี้ไปน้ำล้างเท้าของเองจะกลายเป็นน้ำอมฤตรักษาได้ทุกโรคและนำพาโชคลาภมาให้เอง
ผีล่ะ ไปดีกว่า โอ๊ย โอ๊ย ปวดท้องโอ๊ย สงสัยเป็นเพราะอาหารที่เราคุ้ยในกองขยะมากินแน่ๆเลย โอ้ จะทำยังไงดีวะเนี่ย เงินก็ไม่มียาก็ไม่มี โอ้ย โอ้ย
ต่อจากนี้ไปน้ำล้างเท้าของเองจะกลายเป็นน้ำอมฤตรักษาได้ทุกโรคและนำพาโชคลาภมาให้เอง
เอาวะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้ย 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 เอาก็เอาวะ เออ หายหายจริงๆด้วย ฮะน้ำล้างเท้าเรารักษาโรคได้จริงๆด้วย โอ้
ขอบคุณนะคะป้า
จ้ะ
นี่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยป้าขาผมหายแล้วผมไม่อยากจะเชื่อเลยอ่ะนี่ถ้าไม่ลองกับตัวไม่รู้เลยนะเนี่ยตอนแรกขาผมเป๋นะครับแต่พอดื่มน้ำวิเศษเข้าไปอ่ะขาผมกลับมาเป็นปกติเลยครับป้า หูยช่างวิเศษจริงๆเลย นี่จ้ะป้าค่าน้ำล้างเท้าวิเศษจ้ะป้าขอบคุณครับ <laughs> ไป
ป้าเฮ้ยฉันพูดได้แล้ว ตอนแรกฉันพูดไม่ได้ เพราะฉันกินน้ำล้างเท้าของป้าเข้าไปแล้วพูดได้เฉยเลย นี่จ้ะ ค่าน้ำ จ้ะ
เฮ้ย ได้ทั้งช่วยคนได้ทั้งเงินไปทำบุญอีกอุ้ยดีจังเลย ฮะ ไอ้มดนางแอน
แม่ แม่ แม่ย้ายออกไปอยู่ที่อื่นได้เลยนะเพราะว่าบ้านหลังนี้ฉันขายแล้ว
ไอ้มดแกหลอกให้แม่ยกบ้านให้แกแล้วแกก็เอาไปขายเหรอ
แม่แม่ยกบ้านให้พี่มดแล้วอะจะอะไรนักหนาฮะ
เนี่ยเอางี้แม่ อ่ะ เอาตังค์ไว้กินข้าวนะแล้วต่อไปนี้แม่ไม่ต้องติดต่อผู้ฉันอีก ไปแอนเข้าบ้าน
ไอ้มดไอ้ลูกทรพี พวกเองมาที่นี่ทำไมไหนว่าไม่ต้องติดต่อกันแล้วไง
แม่ ฉันได้ยินว่าน้ำล้างเท้าของแม่รักษาได้ทุกโรคเลยอะฉันเป็นโรคผิวหนังอะแม่รักษายังไงก็ไม่หายสักทีแม่ช่วยพวกฉันด้วยนะ
ใช่จ้ะแม่ แล้ว เงินที่ฉันขายบ้านได้อะฉันก็เอามารักษาโรคพวกนี้หมดแล้วอะแต่โรคบ้านเนี่ยมันเป็นไม่หายทีอะแม่แม่ช่วยช่วยด้วยนะ
ถ้าพวกเองอ่ะจะเป็นโรคเวรโรคกรรมซะมากกว่า
แม่แม่จ๊ะแม่ช่วยช่วยด้วยนะขนาดคนอื่นแม่ยังช่วยเลยอะนี่ฉันเป็นลูกชายแม่นะลูกสะใภ้แม่นะแม่นะแม่ช่วยช่วยด้วยนะ
เออ ก็ได้น้ำในกระมังเนี่ย กินซะสิ
ใจจ้ะแม่
เฮ้ย พี่ ฉันหายแล้วเราหายแล้วพี่
เฮ้ยหาจริงๆด้วยอะน้ำล้างเท้าแม่วิเศษจริงเลยอะรักษาได้ทุกโรคจริง
หายแล้วก็กลับไปได้แล้ว
หายแล้วไปกันเถอะ
เดี๋ยวพี่
อะไรอะ
แม่พี่อ่ะขายน้ำล้างเท้ารักษาคนอ่ะได้ต้องมากมายขนาดเนี้ยฉันว่านะแม่พี่อ่ะต้องมีเงินเยอะแน่ๆเลยอ่ะ
โอ้เยอะสิต้องดื่มละร้อยแน่ แล้วทำไงจะไปขอแม่เหรอแม่ไม่ให้หรอก
ใครบอกล่ะว่าจะขอเราจะขโมยต่างหากล่ะ
เฮ้ยแอน
อะไร
ความคิดดีว่ะ ตามแม่ไปสิ ไปเถอะ
อีกนิดเดียวก็จะพอสร้างหลังคาวัดแล้ว ไปห้องน้ำก่อนดีกว่าเรา
ไม่มีเหรอวะพี่
ไม่มีดิ เฮ้ย
ไหนพี่ โอ้ นี่มันหลายแสนเลยนะพี่
ไม่น่าเชื่อเลยว่าแม่จะมีเงินเยอะขนาดนี้
เฮ้ยพี่ฉันว่านะเรารีบหอบเงินหนีดีกว่าก่อนแม่พี่จะออกมาเห็นอะ
จะรออะไรไป
ไปไปเร็วไปเร็ว ไป
แย่แล้วเงินทำบุญหายไปไหนวะเนี่ย
เฮ้ย โหดูดิเงินเต็มไปหมดเลยอะ
พี่ เยอะมากเลยอะ
นี่พวกเองเองเหรอที่มาขโมยเงินข้า
เฮ้ยพี่หนีดีกว่าว่ะแม่พี่มา
เฮ้ย หยุดนะไอ้พวกบาปนะ
เฮ้ย เฮ้ย ผีหลอก ผี หนีหนีนะ
ไปไปไปด้วยโอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยขา
พี่
ทำไมขาขยับไม่ได้อะ
พี่ขาฉันก็ขยับไม่ได้เหมือนกัน
แม่ โอ๊ยแม่แม่ช่วยฉันด้วยขาที่เป็นอะไรไม่รู้อะแม่
ไอ้พวกบาปหนามาขโมยได้แม้กระทั่งเงินที่ฉันจะเอาไปทำบุญที่วัด
แม่แม่ช่วยฉันด้วยแม่ขาที่เป็นอะไรไม่รู้อะแม่
มันจะเป็นอะไรซะอีกล่ะนอกจากเป็นเวรเป็นกรรมที่พวกแกทำไว้ไง
แม่ ฉันขอน้ำล้างเท้าของแม่หน่อยนะนะเอามาให้พวกฉันกินหน่อยแม่ฉันไม่อยากเป็นแบบนี้ฉันอยากเดินได้นะแม่นะ
ฝันไปเถอะคิดว่าข้าจะช่วยพวกแกเหรอข้าอุตส่าห์ให้อภัยแกตอนแรกอะไร แทนที่จะสร้างคุณงามความดีนี่กลับตามมาขโมยเงินถึงบ้านฝันไปเถอะว่าข้าจะช่วยพวกแก
แม่ก็พวกฉันร้อนเงินเหรอแม่ฉันเลยต้องขโมยอ่ะฉันเป็นลูกแม่นะแม่จะปล่อยฉันพิการอย่างนี้เหรอแม่
ฉันไม่เรียกตำรวจจับพวกแกเข้าคุกก็ดีแล้วถือว่าเมตตาสุดๆแล้วนะทีพวกแกยังทิ้งให้ฉันอยู่คนเดียวเลยนี่แกก็อยู่กันต้องสองคนแกก็ช่วยเหลือกันไปเองก็แล้วกันฉันไปแล้ว
แม่
แม่
แม่แม่เดี๋ยวแม่
แม่
แม่
เดี๋ยว แม่โอ้ยแม่ทำแบบนี้ได้ยังไงแม่ทำแบบนี้ไม่ได้นะกลับมาช่วยฉันก่อน
แม่
โอ้ยพี่หมอน ลุกดิ
มันลุกไม่ได้เนี่ย